น้องมิรินทำอะไรคะ
จ่ายแป้งข้าวโพด
ใส่แป้งข้าวโพด โอ้โห รู้จักแป้งข้าวโพดด้วยนะคะ3ขวบ1เดือน ระวังร้อนนะคะ ทำแซนด์วิชเหรอคะ ทำแซนด์วิช อ๋อ หม้อร้อนหรือเปล่า ระวังด้วยนะ ทำอะไรให้แม่ทานคะลูก
ทำแฮมเบอร์เกอร์
ทำแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อะไรคะ กุ้ง หมู ซามูไรหมู อ๋อ ระวังหม้อร้อนนะคะ โอ้ คน อันนี้ทำซุปอะไรคะ ทำซุปอะไรคะลูก
จากแป้งข้าวโพดนะ
อ๋อ ตักแป้งข้าวโพดมา เอ๊ะ แป้งข้าวโพดนี่เขาใช้ทำอะไรอ่ะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวเหรอ แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร
กระทะ
กระทะ แล้วนี่นะคะ
กระทะ
กี่ใบคะเนี่ย
ห้าไป
5ใบ 3 4 5 โอ้ 5ใบจริงๆด้วยค่ะ แล้วนี่นะคะ ถ้วย
หนึ่ง
ไว้ใส่น้ำซุปใช่ไหมคะ อันนี้จานไว้ใส่อะไรคะ แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้กระทะอะไรคะ
กระทะ
ทำอะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ทำแซนด์วิชได้ด้วยนะ แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ด้วยนะ ระวังร้อนนะคะเนี่ย ระวังกระทะร้อน โอ้ยอย่าจับกระทะนะคะ กระทะจะร้อนมือนะคะ คุณแม่รอทานอยู่นะ รีบทำนะ โอเคเป้า
แต่นี่แข็งพอ
โอ้โห ปรุงรสใหญ่เลยค่ะ ปรุงรสใหญ่เลยนะคะ แม่ครัวค่ะ โอ้โห ทำแซนด์วิช ทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ สายแคมป์ค่ะ สายแคมป์ สายแคมป์ตัวยงค่ะ ช่วยแม่ทำกับข้าวใหญ่เลย ถึงไหม ถึงไหม อยู่ฝาหม้อค่ะ อยู่ฝาหม้อ ปิดฝาหม้อค่ะ เสร็จหรือยังคะ แม่ครัวหิวแล้วนะคะ
ยัง
ยังเหรอคะ นั้นไปนั่งรอก่อนนะคะ หิวมากเลยค่ะ